กลับมาที่เดิมนะครับ ก่อนจะเข้าห้องอัดนะครับ ก่อนจะเข้าห้องอัดก็ต้องกินข้าวกันก่อน ที่เดิมนะครับ ที่เดิมที่เดิมร้านเดิมที่เคยกินกับ อะตอมกับน้ำพุนะครับกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน นี่ วันนี้อัดเพลงน้องเต้นนะครับน้องเต้นนรารักษ์กับอิงฟ้านะครับ โต๊ะเดิมโต๊ะเดิมโต๊ะเดิม นี่ โต๊ะเดิมโต๊ะเดิม กินข้าวกันกินข้าวกัน
กินข้าวครับกินข้าว
เอา กะเพราหมู หมูกระเทียมไข่ดาว นี่
หมูชิ้นยังไม่มาเลยมีแต่หมูสับไข่ทะเล
เหรอ งั้นเอาเป็นกะเพราแล้วกันกะเพราหมูสับไข่ดาว
กะเพราทะเล
กินข้าวกันกินข้าวกัน ก่อนเข้าห้องอัดนะครับ
เอาก็ไข่ดาวด้วยไม่สุกนะ
ร้านเดิมนี่คุ้นเคย บ้านนอกเข้ากรุงภาค 2นะครับวันนี้ ชมบรรยากาศขึ้นสะพานพระราม 9นะฮะดูตึกหน่อยนี่เข้ากรุงเทพกันอีกแล้ว มาเพลงกันอีกแล้วนะครับ ถ่ายบรรยากาศหน่อยเข้าตัวเมืองแล้ว
ถ่ายตึกนั้นตกนั้นไปให้เจ๊กน้อยดูหน่อยดิ เจ๊กน้อยตึกเจ๊กน้อยเขานะ
ตึกเจ๊กน้อยอ๋อ ตึกเจ๊กน้อยตึกเจ๊กน้อยนี่ บอกว่าเพลงกลัวคำตอบดังนะจะมาฉลองตึกนี้นะฮะแม่ตอนนี้กี่วิวแล้วฮะ
6,000 กว่าวิวอะ
6,000 กว่าวิวนะครับปล่อยมาปีนึงแล้วนะฮะ
ไอ้เหี้ย เอาไปขายที่หน้า
นี่มาครับ เจ้าของค่ายขับรถมาให้นะครับวันนี้นะครับ โอ้ย วันนี้ไปอัดเพลงน้องเต้นนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าห้องอัดนะครับ ติดตามรถคันนี้นะครับ รถในอนาคตนะครับค่ายเราจะซื้อรถนี้มาใช้นะครับ นี่นะครับเราจะซื้อรถแบบนี้มาใช้นะครับ
ปากก็โอ้เลย
บ้านพี่คมนะครับห้องอัดพี่คมนะครับก็ต้องสุขุมวิทนะครับผม ห้องอัดพี่คมมนิตนะครับร้านข้าวนะครับถ่ายบรรยากาศเก็บไว้นะครับเพราะว่ามากิน2 รอบแล้ว นะครับนี่คือร้านข้าวก่อนเข้าห้องอัดนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับร้านข้าวบ้านๆนี่แหละครับ เผื่อวันไหนเพลงดังนะครับจะได้ มีบรรยากาศร้านข้าวร้านที่ชอบแวะก่อนเข้าห้องอัดนะครับ กินข้าวกันครับกินข้าวกันครับ กะเพราไข่ดาวครับ กะเพราไข่ดาวครับนี่ ก่อนเข้าห้องอัด เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับวันนี้ อยู่กับ ห้องอัด พี่คมนะฮะ Final Mix Studio แล้วกันนะครับวันนี้ก็ มาอัดเพลงน้องเต้นนะครับเพลง ค้างใจนะครับผลงาน ลำดับต่อไปของค่าย Exclusive แล้วกันนะครับตอนนี้ก็รอน้องเต้นเข้าห้องอัดอยู่นะฮะรอน้องเต้นมานะฮะ เดี๋ยว มา ดูบรรยากาศที่ ฝาผนังนะครับว่าห้องอัดพี่คมมีศิลปินท่านไหนมาบ้างแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะฮะ มาลองดูกันว่า มีศิลปิน ท่านไหนมาใช้บริการห้องอัดของพี่คมบ้างนะครับนี่ก็ขาประจำเลยครับ พี่หนึ่งจักรวาลนะฮะพี่หนึ่งก็เป็น เพื่อนซีพี่คมนะครับก็มากันบ่อยนะครับ อันนี้เบญชราทิตนะฮะเบญชราทิต คนนี้ใครเอ่ยมีใครรู้จักบ้างคนนี้ ใครเอ่ย ใช่ ETC ไหม ใช่ไหมน่าจะใช่นะ บางท่านผมอาจจะไม่รู้จักนะครับอันนี้ เจนนิเฟอร์คิมอันนี้สวิตมูเลตหรือเปล่า เห็นไหมบางท่านอาจไม่รู้จักนะครับใครก็ ให้ข้อมูลได้นะครับ น่าจะเป็น นะ เอ๊ะมีใครบ้างเนาะ พี่ป้างก็มาพี่ป้างนะครับพี่ป้าง อันนี้มีแปลงร่างด้วยใครเนี่ยคนนี้ใครเนี่ย พี่ป้าง อันนี้พี่โก้แซกแมนนะพี่โก้แซกแมนก็มาอัดจากที่นี่เหมือนกันนะครับพี่โก้แซกแมนพี่โก้พี่หนึ่งนี่อาจจะเป็นขาประจำของห้องอัดพี่คมห้องนี้นะฮะ มาดูด้านนักร้องด้านนี้นะครับ เคลียร์เนี่ย นี่เคลียร์ กรุ๊ปไรเดอร์ป่ะคนนี้น่าจะสมัยยังหล่อนอยู่นะครับก็ห้องอัดนี้ก็ ขึ้นชื่อนะครับมีชื่อเสียงมาตั้งแต่ยุค 90 เลยนะครับตอนนี้ก็ปัจจุบันก็ยังทำงานด้านนี้อยู่นะเป็นห้องอัดใหญ่นะฮะ ดูดิมีใครบ้างนะครับ อัดรายการก็มีด้วยนะครับรายการปัจจุบันนี้รายการ กิ๊กดูอะไรก็มาใช้บริการ เสียงที่พี่คมนะฮะ มีใครมาบ้างรูปเก่าๆเฮ้คนนี้ เหมือนโน้ตแต้อุดมเลยนะ แต่ไม่น่าจะใช่คล้ายๆนะครับ นี่ เสนาหอยนะเสนาหอยน่าจะน่าไปเพลง แอบเหงาหรือเปล่าตอนนั้นนะฮะ อันนี้วงอะไรเอ่ยมีใครรู้จักให้ข้อมูลได้นะครับ บางวงผมอาจจะไม่รู้จักนะฮะ น้องดาก็มานะน้องดาเอนโดฟินนะ สมัยยังละอ่อนละอ่อนเลยน้องดานะครับมาใช้บริการ ห้องอัดที่นี่นะฮะ น้องดาเอนโดฟิน ครับอัดกองสดก็มีนะครับอัดกองสดก็มีนี่ กองสดก็มาใช้ นะ Retrospect นะครับ Retrospect นะ Retrospect ก็มานะฮะ คนนี้ใครเอ่ยพี่แหวนหรือเปล่า น่าจะเป็นพี่แหวนนะ หลากหลายนะครับศิลปินนะครับรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ก็มาใช้บริการกัน ที่นี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นพี่หนูแหม่มนะ ใช่ไหม คุณ นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับสำหรับ ค่าย Exclusive นะครับก็4เบอร์นะครับที่อัดที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับน้องเอิร์ธ The Voice นะครับอะตอม The Voice นะครับน้ำพุโกลังวิกแล้วก็ตอนนี้ล่าสุดคือเรากำลังรอน้องเต้นนรานะครับน้องเต้นนรารักษ์นะครับกำลังจะมาอัดเพลงค้างใจนะครับ เดี๋ยวก็ รอ ติดตามต่อไปนะครับ ฟุ๊บ
ที่หนังสือรับรอง โรงเรียนปิดตอนนี้ผอไม่ค่อยได้เข้าโรงเรียนก็เลยจะไม่ได้มีการเซ็นตรงนี้ครับ นักเรียนจำนวนเยอะเหมือนกันที่ว่าก็ ไม่ได้ใบตัวนี้ก็เลยจะถามว่าเราสามารถจัดการอะไรยังไงได้บ้างครับ
อ่าใช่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 
เต้นมาแล้วนะครับ เต้นมาแล้วเต้นมาแล้ว เต้นมาแล้วเต้นมาแล้ว เต้นมาแล้วครับ เดี๋ยวเตรียมอัดเพลงนะครับ ที่เดิมนะครับ ที่เดิมที่เดิม Final Mix Studio นะครับของพี่คมนะครับเหมือนเดิมแล้วกันนะครับวันนี้ก็ อยู่กับเพลงค้างใจนะครับของน้องเต้นนรารักษ์ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับน้องเต้นน้องเต้น
เดี๋ยวว่าจะไปทำนอกคันอยู่เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วมาแล้ว วันนี้เพลงอะไรครับ
ไม่รู้ชื่อเพลงเลย
เพลงอะไรครับเพลงอะไรครับ
ค้างใจค่ะ
ลำดับของ Exclusive ต่อไปนะครับค้างใจของน้องเต้นนะครับเดี๋ยวมา
วันนี้เรามียูทูบเบอร์มาด้วย
รอชมกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ตอนแรกจะเอาคนมาถ่ายเหมือนกัน
เหรอ
ไม่ว่าง
อ้าว พี่ก็จะเอากันมาถ่ายไม่ว่า
หรอ เออเสียใจ
แต่ไม่เอากล้องนะจะถ่ายเก็บ ครับ
ถ่ายเก็บบรรยากาศไปเฉยๆข้างใน
ถอดรองเท้าข้างในเนาะ
เดี๋ยวจะมีน้องคนมาร้องไตด้วยจะร้องต่อจากเต้น
อ๋อ เมื่อคืนน่าจะเผลอนอนอ้าปากเลยนะ
ทำไม
เจ็บคอเลยเนี่ย
อ้าวสูดอากาศไปเยอะ
คอแห้งเลย
แต่ได้อยู่ใช่ไหม
ลองดูพี่
อ๋อ
แต่งหน้าไม่ทันเลยอ่ะ
ไปครับไปครับไปครับ
สวัสดีค่ะ
แล้ว
นอนหลับอ้าปากอ่ะพี่บ้าบออ่ะ
ไม่ปิดไหม
ลืมหยิบ iPad มาไม่เป็นไรโทรศัพท์ก็ได้
ครับเดี๋ยวเตรียมเข้า อัดนะครับตอนนี้เป็นนะ
โอ้นั่นขอเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมพี่
ได้ครับ
อยู่ตรงไหนอะคะ
หมดกัน
ขอฉีดอันนี้ที คือตอนแรกก็ไม่รู้ตัวหรอกแต่ว่าหมอบอกแฟนไว้ ว่าคนไข้อาจจะแบบขี้ลืมมากเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับ
อืม
บ้าบอ ให้ฉันเบียดเข้าไป คงทำไม่ไหวเมื่อใจเธอยังมีเขา ครองยังเป็นเจ้าของอยู่ทุกห้องใจอยู่แล้ว เธอใจเธอยังไม่ว่างก็ไม่ควรจะเปิดรับใคร เมื่อรู้ตัวดีว่ายังไม่เคลียร์ก็ไม่ควรเปิดรับให้ฉันเข้าไปถ้ายังไม่ว่างก็
อ่ะมันเอียงนิดนึงพี่ <laughs> ขามันเสีย
บรรยากาศ ก่อนอัดจริงนะครับ
อ๋อแต่ไม่ล้มใช่ไหม
ไม่ลงไม่ลงพี่
เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ
อันนี้ถ่ายเป็น behind เฉยๆใช่ป่ะพี่
ใช่ใช่
โอเค
อืม
ไม่ใช่
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
แบบหน้าแบบว่าหน้าแบบว่า หน้าแบบ เติมลิปหน่อยไหมอะอารมณ์นั้นอะ
เอ้ยได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
เราสวยอยู่แล้วกลัวอะไรอ่ะ
เออ
โอ้โห
เติมลิปหน่อยไหมคะ
เฮ้ยนี่หน้าสดชื่นมากๆเลยนะ
หน้าสดชื่น
เอานี่สูงนิดหนึ่งไหมนี่ stand นิดนึง
อ๋อ เออได้ค่ะ
เอาสูงอีกได้กาคือเอาสูงนะ
สูงสูงสูงขึ้นค่ะ อันนี้ปิดก็ได้นะคะพี่
อ่าสูงแค่ไหน
พอแล้วค่ะได้แหละ เป็นเอาแบบมาข้างๆ
production เราพร้อมนะครับเจ้าของค่ายเรานะครับ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับ
อืม เป็น everything ละ
อ่ะเดี๋ยวลองซ้อมดูก่อนนะ
ต้องรีบโลเป็นเครื่อง
คุยกันภาษานี่ ภาษานกพิราบ
อืม
ไอ้ตอมมาก็แบบเนี้ย ตอม
นกเขาสิอย่างนี้ใช่ป่ะไม่ใช่นกพิราบ
รีบโลรีบโล
อ่ะได้ยินค่ะ เออ แบกความพยายามมาจนสุดทางก็คงต้องพอสักที จะลองสักกี่ทีก็ไม่มีวิธีชนะเขา ทั้งที่ตรงนี้ก็มีเพียงแค่เราแต่เมื่อ คนเก่าคำว่า
นอกจาก น้องเต้นแล้วก็วันนี้มีน้องอิงฟ้ามาด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอัด demo ด้วยนะครับ ครับ
ขอผู้จัดการผม
เก็บบรรยากาศห้องอัดหน่อยนะครับน้องอิงฟ้า
โอเคนั่งดูก่อนนะฮะเดี๋ยวพี่ขอจะทำงาน
อะไรคะพี่ ลองซ้อมอีกก็ได้ค่ะพี่สักสองสามรอบน่าจะ ค่ะเอาเสียงดนตรีขึ้นอีกนิดหนึ่งก็ได้นะคะ ค่ะ สู้ แบกความพยายามมาจนสุดทางก็คงต้องพอสักที จะลองสักกี่ทีก็ไม่มีวิธีชนะเขา ถ้าใจเธอยังไม่ว่างก็ไม่ควรจะเปิดรับใคร เมื่อรู้ตัวดีว่ายังไม่เคลียร์ก็ไม่ควรเปิดรับให้ฉันเข้าไปเธอยังไม่ว่าง
2 3
วันนี้อัดเสร็จแล้วนะคะ ฝากติดตามผลงานของเต้นด้วยนะคะ เพลงนี้เลยค้างใจค่ะ ก็จะปล่อยในช่องเต้นนรารักษ์นะคะ เดี๋ยวให้พี่เบียร์ขึ้นซับให้นะ เต้นนรารักษ์นะคะ
รู้เรื่อง
ฝากเข้าไปกดซับไว้รอเลยจะได้ไม่พลาดว่าแบบเฮ้ยได้ปล่อยเพลงใหม่อะไรบ้างอะไรเงี้ย แต่ฝากเพลงค้างใจไว้ด้วยค่ะ
ครับ